หลักคำสอนในพระคัมภีร์นั้นเป็นสิ่งบริสุทธิ์ บทบัญญัติต่างๆในพระคัมภีร์มีผลผูกพันในชีวิตของเรา ประวัติศาสตร์ในพระคัมภีร์เป็นเรื่องจริง ไม่ใช่นิยายเล่าเสิร์ฟต่อกันมา และคำตัดสินของพระเจ้าไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ในพระคัมภีร์ฮีบรูบทที่ 4 ข้อที่ 12 ด้วยว่าคำกล่าวของพระเจ้ามีชีวิตและพลานุภาพ คมลึกยิ่งกว่าดาบสองคม สามารถทิ่มแทงลึกถึงจิตและวิญญาณ ถึงไขข้อและกระดูก และสามารถเผยให้รู้ถึงความคิดและความมุ่งหมายในใจด้วย หมั่นอ่านพระคัมภีร์เพื่อรับสติปัญญา จงเชื่อเพื่อความปลอดภัย เพราะพระคัมภีร์มีแสงสว่างที่จะชี้นำหนทางเราไปในทางที่ถูกต้อง ทุกๆคำในพระคัมภีร์มีชีวิตและพลัง